สวัสดีมิตรรักชาวตลอดทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม รับชมคลิปแล้วถ้าชื่นชอบกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับใจสั่งมาครับผมโอเคครับวันนี้เราจะไปลุยโชคลาภแห่งคเนศครับผมดูที่ว่า เราจะหมาน เจี๊ยบ หวานเจี๊ยบปังไหมปังอะไรยังไงไปชมกันครับผม ลิ้นพันไปนิดนึงครับผม ไปมีทุนมาสองร้อยห้าสิบจัดไปครับผมปรับเบสไหนครับ เอาสามสิบบาทก่อนครับเกมไม่ค่อยได้เล่นครับผม ยังไม่ได้ใจมันครับผมอืม เออมาครับร้อยห้าสิบ โอ้โหร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้าละรวมมา อุ้ยสาวสาวมาสองร้อยยี่สิบห้าครับผม เอ้ยโอ้โหดองกี้สองร้อยแปดสิบห้าบาท วันโตเกิดแล้วครับผม แปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทมาไหลมา โอ้โห เอ้ยสิบมาครับผมได้สี่สิบห้าสิบสี่บาท อืมนะแกงกะหรี่แกงกะหรี่กินหมดครับผม เครื่องเทศก็มาครับ อืมอ่าข้าวครับผม โอ้โหพ่อหนุ่มข้าวห้า สองร้อยห้าสิบห้าบาท รางวัลรวมสามร้อยสามบาท โอ้โหยาวๆไว้ครับผม อืมไหลมาเรื่อยๆ โอ้โหตอนนี้มาห้าสิบสี่ โอ้โห มาร้อยแปดสิบ หกบาทยังมาแล้วครับผมโอ้โหสุดยอด ไหลได้ดีจริงๆครับผมไปเพิ่มเบสดีกว่า หนึ่งร้อยไป มาไหลมา เออ โอ้โหหน้ามืดไปเลยครับเมื่อกี้นี้เกือบ แต่ได้ไม่เยอะโอ้โหสองร้อยสี่สิบ โอ้ห้าบาทยังมาตาละร้อยเลยครับผมโอ้ยดอกนี้มา พันสองครับโอ้โหดอกเมื่อกี้สาวสวยมาให้พันสองครับผม เออหกร้อย อืมได้เจ็ดร้อยห้าสิบครับผม ผู้บ่าวมาได้อะไรได้ห้าร้อยครับคะแนนมาได้แปด แปดร้อยแปดสิบอ่ะโอ้โห ผู้สาวมาแรงครับผม ไปสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อืมเอาละสี่ร้อยเลยครับผมจัดเต็มเพดานไปเลยครับ เออ เอาสาวมาได้เจ็ดร้อยหกสิบ ผู้สาวผู้บ่าวมาได้สองพันหนึ่งครับผม โอ้โหได้หนึ่งพัน ว้า มาละสองร้อยครับ โอ้ดูไม่ทัน คะแนนเข้า สี่ร้อยแปดสิบคะแนนเข้าอีกทีสี่ร้อยแปดสี่พันแปด เออในสองร้อย เอ้ยได้ห้าพันสี่ครับผม อู้คะแนนเข้าอีกละ อือ มาเจ็ดร้อยยี่สิบเข้ามา มองไปตัดอะไรเข้าบ้างเอาพันพันสองครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบ อืมแปดร้อยโอ้โห เอาพันหกครับผมตานี้สุดยอดครับ เอาคนสวยมาครับร้อยพันหกครับผมคะแนนเข้ากับ ห้าร้อยยี่สิบเออดอกนี้พันเก้าครับผม เออได้สองพันโอ้โห มาไหลมา ไหลลงมาเออ อืมสามพันครับผมดอกสองพันห้าหกสิบโอ้โหไหลดีครับผม เกมไม่ค่อยได้เล่นแต่เข้าดีมากครับสองพันสี่ครับผม โอ้โห ก้อนโตมาอีกหนึ่งก้อนครับผม หนึ่งหมื่นสองร้อยบาทโอเคครับ โอ้โห วันนี้เราอยู่ในค่าย ไอ บี แปด นะครับ ปังๆครับผมเข้ามาตามกันเลยครับ เออได้สองพันครับผมอือหือ สองพันห้า โอ้โหห้าร้อยครับ ไหลแบบ ดูเลขไม่ทันเลยครับผม โอเคเข้าครับ ตัวไหนเข้าอีกโอ้โหเครื่องเทศ แกงกะหรี่เข้าครับผมโอ้โห ห้าพันแปดครับผม อ่ะมาไหลมา รวม เจ็ดพันสี่แปดสิบบาทโอเคครับไหลไปเรื่อยๆอือหือ โอ้โหโอ้โห อือหือแต่ฟรีเกมยังไม่เข้าเลย ฟรีเกมไม่เข้าอ่ะผม เออว่ะทำไมฟรีเกมไม่เข้า หรือว่าไหลดีแล้วไม่เข้าให้ครับผม อือหือมาสองสองพันหนึ่งหกสิบอีกสามพันหกโอ้โห อีกสามพัน นัวก้อนโตมาอีกหนึ่งก้อนอีกเก้าพันบาทครับผม โอเคครับ คงจะไม่ไหลให้แล้วครับผมสองทีสามทีเงียบกิ๊บ ยอดเราได้ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ใครอยู่อยู่เลยนะครับวันนี้เราอยู่อยู่ในค่าย ไอ บี แปด นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมันมันปังปังเข้ามาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ